นักท่องเที่ยวต่างพาบุตรหลานนะครับเที่ยวชมสโนว์โดมบัดดี้นะฮะในพื้นที่ของสวนสัตว์เชียงใหม่เพื่อคลายร้อนครับ นี่เลยฮะที่ สวนสัตว์เชียงใหม่ครับบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ครับก็มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะครับต่างพาบุตรหลานมาเที่ยวชมนะครับสัตว์ภายในสวนสัตว์กันอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าครับโดยมีนักท่องเที่ยวนะครับเช่ารถไฟฟ้าเที่ยวชมสัตว์ตามจุดต่างๆเช่นสิงโตนกกระจอกเทศและลิงอุรังอุตังครับเป็นต้นนะครับโดยจุดที่สนใจมากที่สุดตอนนี้ฮะนี่ที่นี่เลยก็คืออาคารสโนว์โดมบัดดี้ครับซึ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมสัมผัสความหนาวนะฮะเขาบอกว่าติดลบถึง 10 องศาเซลเซียสนะครับนี่คนเต็มเลยนะฮะซึ่งก็มีผู้ปกครองนะครับสนใจพาบุตรหลานเข้าไปสัมผัสอากาศหนาวท่ามกลางอากาศที่ร้อนในช่วงวันหยุดครับ
ขณะที่โซนจัดแสดงหมีแพนด้านะครับยังคงเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม standee หมีแพนด้าหลินหุ้ยและร่วมเขียนข้อความแสดงความไว้อาลัยต่อหมีแพนด้าหลินหุ้ยครับที่ตายลงในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับทั้งนี้สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับได้จัดโครงการประกวดภาพถ่ายหัวข้อหมีแพนด้าหลินหุ้ยในความทรงจำโดยให้ประชาชนส่งภาพถ่ายหมีแพนด้าหลินหุ้ยในความทรงจำร่วมกิจกรรมภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้โดยภาพถ่ายที่ได้รับคัดเลือกจะได้รับเงินรางวัลมูลค่ากว่า 25,000 บาทพร้อมประกาศนียบัตรจากผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยโดยผู้ที่สนใจครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook สวนสัตว์เชียงใหม่เชียงใหม่ซูนะครับใครที่มีภาพถ่าย
ครับ
ลินหุ้ยนะครับก็ลองเอามาดูนะครับเผื่อว่าสามารถส่งเข้าประกวดได้แต่นี่คืออุณหภูมิติดลบเลยนะคุณผู้ชมสโนว์บัดดี้
ครับ 10 องศาเซลเซียสนะฮะก็ใครที่ร้อนจากการไปเที่ยวที่อื่นเนี่ยไปที่นี่นะฮะสวนสัตว์เชียงใหม่เขามีสโนว์โดมเย็นแน่นอนนะฮะ
ครับ ครับ ก็สามารถจริงๆอยู่ได้ทั้งวันนะ